สสคลำพูน คุ้มครองสิทธิ์ สุจริตโปร่งใส ไร้คอร์รัปชัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ สสคลำพูน Channel วันนี้จะพามาติดตามข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นข่าวมีอะไรที่น่าสนใจนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้นางรัชนกคำอ้ายอาจ นิติกรชำนาญการ และนางสาวนชยดาบุญญาการ นักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน และกอรมนจังหวัดลำพูน ตรวจสอบนายจ้าง สถานประกอบกิจการ เพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าว ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่ง จำนวน สี่ แห่ง พบการใช้แรงงานต่างด้าว สัญชาติเมียนมา เพศชายจำนวน ยี่สิบสาม คน เพศหญิงจำนวน สามสิบสอง คน รวมทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบห้า คน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองลำพูน ศูนย์อุตสาหกรรมเกลือซาพัดลำพูน บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด และชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดลำพูน ในฐานะภาคีเครือข่าย ผู้ขับเคลื่อนโครงการในภาคสถานประกอบกิจการ จึงได้รับโล่รางวัลกิตติคุณ วุฒิสภาค้นหาเรื่องเด่นเพื่อเป็นนโยบาย Best Practice และได้มอบโล่รางวัลเกียรติคุณดังกล่าว ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายวรยุทธนวรัตน์ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลำพูน ที่ได้รับสนับสนุนและร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมการลดอุบัติเหตุทางถนนด้วยดีเสมอมา และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมสืบไป ณ ห้องประชุมจามเทวี ศาลากลางจังหวัดลำพูน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เวลา สิบนาฬิกา ประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลำพูน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน และติดตามสถานการณ์ การดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน รวมถึงการนำข้อมูลหรือปัญหา อุปสรรคจากเหตุการณ์ มาร่วมกันพิจารณาถอดบทเรียน มุ่งสู่การแก้ไขการเกิดและลดอุบัติเหตุในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีนายวรยุทธนวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานณห้องประชุมจามเทวี ศาลากลางจังหวัดลำพูน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา เข้าร่วมประชุมเครือข่ายอาสาสมัครแรงงานจังหวัดลำพูน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบนโยบาย การปฏิบัติงาน และการให้บริการด้านแรงงานในพื้นที่และชุมชน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชี้แจงภารกิจหน้าที่ของสำนักงาน และสร้างการรับรู้เรื่องสิทธิหน้าที่นายจ้างลูกจ้าง ณ ห้องประชุม หนึ่ง ชั้น สาม บี ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงาน ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวน ยี่สิบห้า คน
เวลา เก้านาฬิกา ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดลำพูน ตรวจสอบนายจ้าง สถานประกอบการ เพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าว ตามมติรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตพื้นที่อำเภอป่าซาง จำนวน สอง แห่ง พบการใช้แรงงานต่างด้าว สัญชาติเมียนมา รวมทั้งสิ้น จำนวน หกสิบสอง คน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการสมัครรางวัลเลิศรัฐ และการประเมินสถานะหน่วยงานภาครัฐ ในการเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการจังหวัดลำพูน แบบบูรณาการ ณ ห้องประชุมจามเทวี ศาลากลางจังหวัดลำพูน วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา เข้าประชุมชี้แจงหลักเกณฑ์ การประเมินมาตรฐาน ยกระดับการให้บริการของหน่วยงานสู่ความเป็นเลิศ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมผ่านโปรแกรม Zoom Cloud Meeting เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การพิจารณารางวัลเลิศรัฐ และหลักเกณฑ์การรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน เวลา สิบสามนาฬิกา ร่วมประชุมคณะกรรมการ นโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรับทราบนโยบายของผู้บริหาร และแนวทางการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน จากกรณีรถจักรยานยนต์ชนคนเดินข้ามถนน บริเวณทางข้าม ผ่านระบบประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ เป็นประธาน และนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในส่วนของจังหวัดลำพูน ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดลำพูน
สามารถติดตามข่าวประจำสัปดาห์ได้ในสัปดาห์ต่อไป สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
สรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน